สวัสดีครับกรุงเทพ วันนี้เราเจอกันอีกแล้ว ตอนบ่ายๆ รู้สึกดีจังที่ได้ออกมาข้างนอกแบบนี้อีก มีแค่ตัวผม แล้วก็กรุงเทพ แล้วก็คนดูด้วย แต่จะว่าไปอากาศก็ยังร้อนไปนิดนึงนะครับ 34 องศาก็จริง แต่ทำไมต้องรู้สึกเหมือน 42 ด้วย รู้สึกเหมือน 34 ตรงๆไม่ได้เหรอครับ และวันนี้ผมจะขอเดินจากตรงนี้ ซึ่งก็คือ BTS เพลินจิต ไปสะพานเขียวครับ เหตุผลที่อยากเดินไปสะพานเขียววันนี้ ก็เพราะจริงๆผมคิดถึงสวนสาธารณะครับ แต่จะทำยังไงได้อะก็ช่วงนี้ปิดกันหมด อย่างน้อยๆสะพานเขียวก็ยังมีพื้นสีเขียวให้ดู แต่จะว่าไปแถวนี้ก็ต้นไม้เยอะดีนะครับ ดูร่มรื่น แถมพวกตึกแถวนี้ก็สีคุมโทนกันหมด พอดูรวมๆแล้วก็เพลินตา เพลินจิตดีครับ โอเค ตอนนี้ผมเห็นสะพานเขียวแล้วครับ ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ ถ้าเดินมาจาก BTS เพลินจิตเนี่ย โอ้โห เขียวตั้งแต่บันไดขั้นแรก และในที่สุดเราก็เดินมาถึงสะพานเขียวครับ จำได้ว่าคราวก่อนเดินมาจากฝั่งนู้น ตอนนั้นมาครั้งแรกเลย ไม่เคยรู้จักที่นี่มาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ ไม่น่าเชื่อว่าตอนบ่าย แดดเปรี้ยงๆแบบนี้ จะยังมีคนออกมานั่งชิลกัน มีคุณลุงมาออกกำลังกายด้วย แสดงว่าผมไม่ใช่คนเดียวละที่นึกถึงสะพานเขียว ตอนที่สวนสาธารณะปิดแบบนี้ เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ที่ทำให้ผมนึกถึงเลยก็คือ ชุมชนที่อยู่ข้างๆสะพานครับ จากตึกในเมืองที่สีคุมโทน แต่ขาดชีวิตชีวา มาสู่ชุมชนที่มีชีวิตชีวา โดยไม่ต้องคุมโทน
สวัสดีครับ ที่นี่เสียงประชาสัมพันธ์จากชุมชนร่วมฤดูนะครับ วันนี้นะครับตามสัญญาที่คณะกรรมการบอกกับเรานะครับ เราผสมยาแล้วนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ร่วมกันสนับสนุนนะครับ มารับยาเลยนะครับ แต่ท่านเอาขวดมานะครับขวดเล็กนะ แกะฉลากออกด้วยนะครับ มารับเลยนะครับหน้าบ้านลุงหนูนะครับ
รู้สึกเหมือนตอนนี้ผมจะสนใจชุมชนข้างๆสะพาน มากกว่าตัวสะพานแล้วนะครับ หรือว่าเนี่ยจะเป็นความหมายที่แท้จริงของพวกคำคมแบบ สิ่งที่สำคัญกว่าจุดหมายปลายทางคือความงดงามระหว่างทาง อะไรประมาณนี้นะครับ สงสัยวันนี้กรุงเทพคงจะเห็นว่าช่วงนี้ผมอยู่กับงานแล้วก็เป้าหมายบางอย่างมากเกินไป อาจจะต้องเอาใจมาอยู่กับครอบครัว แมว 5 ตัว แล้วก็เรื่องของตัวเราเองบ้าง เดินถึงเป้าหมายช้าลงอีกหน่อย ก็คงไม่เป็นไร สวนเบญจกิติก็ยังปิดเหมือนเดิมนะครับ อ้าว ตั้งนานไม่ตก พอนั่งปุ๊บ ขอบคุณกรุงเทพสำหรับบทเรียนวันนี้นะครับ สงสัยผมคงโดนฝนไล่ให้รีบกลับบ้าน จะได้ไปอยู่กับ แมว
พร้อมพงษ์
และเมีย
Next station พร้อมพงษ์
แล้วเดี๋ยวไว้ออกมาเดินใหม่นะครับ
สถานการณ์ของโควิด ผู้พิการพระภิกษุ
แล้วเจอกัน
และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please offer your seats to children, pregnant women, women breastfeeding or child, monks, the elderly, disabled, and other passengers in more need. Thank you.
อาจจะมีอันใหม่ ไอ้เต็ม
นี่ไหม นั่งข้อมือ
ไม่เอา
อีกข้างหนึ่ง โอ้เก่งสุดๆเลยอ่ะมันโมสเนี่ย นั่งลงเขา